เลือกเครื่องปรับที่คุณเหมาะกับเราวันไหนยังดี่พราะคือขอแค่ตังคหูจบขอค่ตังค์หูจบได้เกีนี่แอบเล็งไว้แล้วไหมว่าแบบชอบอันไหนเป็นพิเศษอะไรเล็งหลายอันอยู่ค่ะหลายอันอยู่แล้วถ้เลือกได้ชิ้นหนึ่งถ้าเลือกได้ชิ้นหนึ่งช่วยไหมก็ต้องเป็นคู่นี้แล้วล่ะค่ะอ่าก็ต้องเป็นคู่นี้ที่เป็นคอลเลคชั่นใหม่ล่าสุดขอกับบ้านเลยเหรอ คนพิเศษใช่ไหมคะใกล้จะถึงวันแม่แล้วนี่ไงใกล้จะถึงสิงหาคมแล้วก็ต้องเลือกให้กับคุณแม่เป็นของขวัญคุณแม่ก็ได้คะ่คะค,คุณแม่จะให้ของขวัญอะไรเรานะ,อะ <laughs> ของคุณแม่ก่อนแล้ว <laughs> ขอแล้วึ่งหรือจะมีใครให้เราไม่นอยาสอันแามว้ายดๆนี่ไงไม่นี้น้ลยที่ซามหนู ไม่ถึงเฉีย,ยงนี้แหละสนุกไปหมดมีนี้ออกงานเยอะมากเลยของคำตื่นที่บอกว่าเราแบบดีออกงานตลอดเวลาแล้วแต่กับก็ตามไดีใจตลอดรู้สึกดีใจค่ะก็ตั้งแต่ละครจบไปแบบขอนิ้วไทยอะไรเงี้ยก็ะแสตอบรับกลับมาดีมากแล้วก็มีงานตาิดต่อเข้ามาแบบเยอะขึ้นอะไรเงี้ยดีใจ๊คขอบคุณทุก แบบชิดรูปขนาดนั้นแต่เหมือนพอเราออกไปก็จะมีคนเขาแบบอยากถ่า,ถายรูปก,กับเราดีใจที่เจอเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้เขาได้รูปกลับไปสวยๆที่ม้ททง,งานมันมีติดต่อเข้ามาเยอะเราต้องมีแบบแนวทางานมาทอะไรแบบค่ว่ามดไลหรือรอ,อะไรส่วนมากคุณแม่ะคะ่ะจะเป็นคนที่แบบดวงานให้โดยตรงเพราะว่าเราทํางานกันแบบระบบครอบครัวมากตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่ก็จะสแกนให้หนูะระดับหนึ่งแล้วพอมาถึงหนูเนี่ยหนูก็จะมั่นใจแล้วว่าค่ะคุณแม่เลือกงานมาให้เรา คือวันนี้แบบ24แล้วก็ยังเป็นคุณแม่ที่รับงานให้อยู่ค่ะแล้วถ้าแบบส่วสนต ซึ่งตอนเราก็แบบยอมรับตรงๆว่าเราก็รู้สึกว่าแบบน้อยใจมากเพราะว่าเราตั้งใจทํางานของเราแบบทาหน้าที่ของเราแต่ว่ากลายเป็นว่าคนไปโฟกัสเราที่แบบเรื่องอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วด้วยความที่บทคาแรคเตอร์เนี้ยมันเป็นคาแรคเตอร์ที่เราไม่สามารถแต่งตัวแบบสวยได้แบบเยอะมากๆติดขนตาอะไรอย่างเงี้ยมันทำไม่ได้ก็เลยก็เลยแบบน้อยใจแต่ตอนเนี้ย จากคนรอบตัวที่ทํางานด้วยกันกับเราอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็เหมือนมาแชร์อัพเราแล้วก็บอกว่าแบบเนี่ยยาดาต้องดูนะว่ามันมีกระแสะที่ดีด้วยแบบคนชื่นชมเราก็เยอะแต่คนที่กระแสะวิพา์วิจารณ์มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเล็กๆเท่านั้นเองอะไรเงี้ยเราก็เลือกมองในสิ่งที่ดีดีกว่ายังต้องการกระจายข่าวการะโดดขเรื่อยๆเนาะใช่ค่ะทุเป็แฟนคลับแต่ทุกคนที่กำังใจเรเคือร้องกระต่ายขาวเนี่ยเพิ่งมีขึ้นมาแบบจริงๆรจังๆก็หลังจากเรื่องขวัญไทยนี่เอง เพราะว่าเหมือนคนพิ่จะเห็นหนูในโหมดแบบสดใสน่ารักก่อนหน้าน,นี้ก็คือเป็นโหมดแบบยีมีล่างทรงเลยอะไรอย่างงี้ค่ะก็เลยพิ้นมีเกิดขึ้นแล้วหนูก็รู้สึกว่าเพิ่งเข้าใจคำว่าแบบคนที่เขารักเราโดยที่ไม่มีแบบเลื่อนไขหรือวีพ่อแม่ก็คือแบบ,บแฟนลอบจริงๆอนะไรอยงี้ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับ,บทุกคนมนกากๆเลยค่ะที่แบบซัพพอร์ตเราแล้วก็ให้กำลังใจเราตลอดเลยแล้วก็อยากจะดูแลเทคแคร์ทุกคน ล้อนะคะแล้วก็จะเป็นความแบบสดใสให้ทุกคนได้แบบมีความสดใสมีสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตทุกคนแบบเห็นเราแล้วยิ้มได้อะไรเงี้ยแล้วก็แฮปปี้แล้วค่ะ ก็สู้ตลอดจริงๆริงเราทำก่อนไมกี้นะไปไปย้อนดูได้นะคะเลยเหรอไปดูได้ในติ๊กตออ็อกกาด้ค่ะเต้นเยอะมากเพราะว่าหนูเป็นเอพซีที่ลำไยหายหทองคำหรือแบบตามเต้นตามเก็บของค,คอนเทนต์ไมกี้อะตามทีหลังหนูค่ะอันน<า>ี้ผิงเพราะนี้เราไม่ได้ขิงแต่แบบก็เข้ามาทีหลังเรา นานแล้วแบบมาดูว่าแม่อะเขาก็แบบไม่ได้ปิดกั้นเราเหมือนแบบเขาก็แบบเปิดใจให้เราแบบได้มีไม่มีคนเข้ามาบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยมีนะงานเยอะจหรือจะมีคือคือคนรอบตัวอ่ะส่เลี้ยคือคนรอบตัวเราอ่ะแบบโค้แบบ พี่พี่ช่างแต่งหน้าทำผมสไตล์หรือส่วนตัวอะไรเงี้ยก็จะบอกว่ายะนี่แกกดดูเป็นไหมว่าใน D M มันมีช่องมีมันมีช่องรีเพลสนะแกได้เข้าไปดูว่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วนี่ก็บอกว่ากดไม่เป็นนะไม่เป็นแล้วก็ตอนนี้เป็นหรือยังคะ <laughs> ยังค่ะก็คือยังไม่ได้เปิดดูความจริงที่ยาแบบมีสเปกในใจสเปกในใจเราสามสามแบบสามช้อยกับสองอ่าชอบคนน่ารัก ใช่ชอบคนที่แบบอยู่ด้วยแล้วทำให้เราแบบกินได้ง่ายๆ,ๆอะไรเงี้ย <c oughs> ไม่เกีย่ยง <c oughs> ไม่เกี่ยงเขาขายขำเป็นเพื่ออยู่ด้วยแล้วตลกเขาบอกว่าเออสักวันหนึ่งที่แบบเกิดมีใจขึ้นมาอยู่อะไรเงี้ยไปลองไปเดทในการเราอยากสะสมสิ่งที่เราอยากมีการเข้ามาแฟนเราอยากเป็นแอ่าเออไม่ได้คิดไปเลยว่าถ้าเกิดมีแฟนแบบสามอย่างที่จะทำจริงๆทำอะไรก็ได้ขอแค่ได้อยู่ด้วยกันก็พอ ฝากํางานก่อนฝาผลงานค่ะก็ฝากโปรเจกต์ดวงจันทรเฮลโมเพราะว่ายังไม่จบนะคะตอนนี้ก็คือใจพิสูจน์อยู่แล้วก็จะต่อด้วยดูดับสองคอนชีวันชุกิยาดากับไมกี้ก็ยังไปในทุกๆตอนแล้วก็ ฉากสําคัญของพวกเราสองคนอะไรเงี้ยค่ะเรียกว่าบทสรุปละกันก็จะอยู่ที่ตอนสุดท้ายก็คือพรชิวันก็ฝากทุกคนด้วยละกันค่ะแล้วก็ติดแฮชแท็กกันเยอะๆด้วยนะคะแล้วก็ฝากผลงานดยด้าอีกเรื่องหนึ่งด้วยค่ะก็18กรกฎาคมนี้จะได้ดู Netflix เรื่องหนึ่งค่ะชื่อเรื่องว่าสืบสันดานค่ะโอเคขอบคุณค่ะ